ตะคริว
คิวมันแหละบอกแล้วกำลังว่า ตะคริวต้องมา
สวัสดีครับผม อาร์ต หกห้าศูนย์ นะครับ วันนี้เรามาพบกันในรูปแบบใหม่นะครับ การขี่วิบากหรือว่า Enduro ของเรานะครับ กับพี่ๆกลุ่มสระแก้ว Enduro นะครับ วันนี้เราก็มาลองกันที่ที่ไหนสักที่นึงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ขออนุญาตขี่แล้วก่อนนะโอ้โห ฝุ่นแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่มาฝึกขี่แนววิบากหรือแนว Enduro นะครับ จากกับพวกพี่ๆนะครับ แกก็ชักชวนผมมา ผมก็ไม่ได้มีรถนะ นี่ก็เป็นรถของนนบนะครับนนบวัฒนานคร แกก็ให้ยืม แกจะดีมากนะครับ เดี๋ยวสักวันผมต้องมีของผมให้ได้นะครับ ตอนนี้ขายไปหมดแล้ว ทั้งบิ๊กไบค์ทั้ง ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ เดี๋ยวฟื้นตัวเมื่อไหร่แล้วจะซื้อเป็นของตัวเอง
คิว ตะคริว
คิวมันแหละบอกแล้วกำลังว่า ตะคริวต้องมา
โอ้จานขี่ไม่รอกันเลย หายแล้วเนี่ย ไม่มีใครเลยสักคันเนี่ย หรือว่าเราหลงวะเนี่ย ยิบหายแล้ว ไม่เคยมาด้วยเส้นเนี้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย มีฝุ่นแล้ว มีฝุ่นแล้ว อยู่แถวนี้นะ ไหนวะ อ้าว ฝุ่นหายอีกแล้ว จะเจอไหมเนี่ย เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตามมาตามมาแล้วไม่หลงแล้วไม่หลงแล้ว เห็นฝุ่นนี่ดีใจนะไม่เราอย่างน้อยเราไม่หลงป่าแล้ว เห็นแต่ฝุ่นอะรถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ย ดีนะตาเราเหลืองเรืองมองข้างทางอยู่ไม่งั้นนี่เราหลงแน่นอนเลยเนี่ย เอาตามกันต่อครับตามนานพนี่แหละ อย่างน้อยไม่มีหลง โอ้โหแต่น้าแกขับไวมากเลยนะครับ แกแค่อายุหกสิบ น่าจะหกสิบเอ็ดมั้ง ผมสามสิบอะห่างกันครึ่งนึงเลยอะโอ้โหเอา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  อุ้ยโอ้โหน้าไปไวจังวะ น้ารอผมก่อน น้านพเนี่ยก็ก็คือเจ้าของรถคันนี้แหละครับ เอ๊ะน้าน้า ผมว่าเอ๊ะ มันไม่แคบๆลงอะทางบีบลงบีบลงอะ ยังไงเนี่ยนะนะ นะรอก่อน มันไม่ใช่ทางแล้วนะ นั่นไง โอ้ พามายังไงวะเนี่ย นั่น เป็นไง เอาไงวะเนี่ย
ไปนิดเดียว
เรียบร้อยครับ
ตรงไปเลยตรงอย่างเดียวเลยเนี่ยโล่งแล้ว ตรงอย่างเดียวโล่งเลย
ว้า สงสัยต้องกลับทางเดิมนะครับ
เนี่ยตรงอย่างเดียวโล่งเลยเนี่ยนิดเดียวเนี่ยโล่งแล้ว
กลับทางเดิม เริ่มใหม่ โอเค นี่ก็ย้อนกลับมา เริ่มใหม่ ไปค่อยๆเกาะกันไป